พระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนาไตยพระสุตตันตปิฎกะพระวินัยปิฎกะพระอภิธรรมาปิฎกะมิ่งขวัญของชาวล้านนา กำปารภของเจ้าคุณสุพรหมยานเถระวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน มูลเหตุแห่งการเกิดขึ้นของพระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนาไทยครั้งที่สองมีดังนี้ คือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ต้านครูบาเจ้าอินทจักรรักษา แห่งวัดวนารามน้ำบ่อหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพระเถระผู้มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในล้านนาไทย ต้านได้อาพาธด้วยโรคหลายอย่างมีโรคกระดูกสันหลังอักเสบและโรคอัมพาตเป็นต้น มีอาการหนักมากต้านบ่รู้สึกตัวเลยมีแต่ลมหายใจอ่อนแผ่วเบาอยู่ ได้สิบสามวันเสร็จ บรรดาศิษยานุศิษย์และญาติโยมที่มาเฝ้าพยาบาลรักษา มีความเป็นห่วงเป็นใยในการอาพาธของต้านครูบาเจ้าเป็นที่สุด ต่างคนก็มาละนึกถึงซื่อที่เปิ้งของตนว่าที่เปิ้งอื่นของเฮาบ่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นที่เปิ้งอันประเสริฐของเราดังนี้ แล้วก็ได้นำเอาพระไตรปิฎกะฉบับย่อมาวางไว้บนพาน ไว้บนพานดอกไม้ตั้งไว้เฉพาะหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ได้พร้อมกันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นฐานะของโลก ชงช่วยดลบันดาลอภิบาลรักษากำจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บของต้านครูบาเจ้า ฮือล่ำงับดับหายไปเร็ววันขอฮือต้านครูบาเจ้าได้อยู่กำจูพุทธศาสนา เป็นล่มโพล่มชัยของศิษยานุศิษย์ และศรัทธาประชาชนต่อไปสิ้นกาลนาน ครั้นเมื่อต้านครูบาเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ข้าพระเจ้าทั้งหลายจักร่วมกันสร้างพระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนา อันพระสังคีติกาจารย์เจ้าทั้งหลายได้สังกายนาล่วงมาได้ห้าร้อยกว่าปีแล้ว บัดนี้ได้กระจัดกระจายสูญหายไปเกือบจะหมด คือกลับคืนสู่สภาพเดิม เพื่อเป็นมิ่งขวัญของเจ้าล้านนาไตต่อไป ต่อจากนั้นคณะศิษยานุศิษย์และญาติโยมก็ได้จัดการถวายตานพระเจดีย์ทรายและทำบุญฉลองอายุ ต้านครูบาเจ้านับแต่วันนั้นมาผลก็ปรากฏว่า อาการป่วยไข้ของต้านครูบาเจ้าก็ก้อยทุเลาเบาบางดีขึ้นเป็นลำดับ จนหายเป็นปกติ บรรดาศิษยานุศิษย์และญาติโยมต่างก็มีปีติยินดีทั่วหน้ากัน ต่อมาบ่นานประมาณ สี่ห้าเดือนก็ได้อาราธนาพระสังฆาธิการในเจียงใหม่และลำพูน ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโพ ธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคห้าสมัยนั้นเป็นประธาน ประชุมกันณวัดพระสิงห์เจียงใหม่ ได้แจ้งมูลเหตุและวัตถุประสงค์ให้ที่ประชุมได้รับทราบ เพื่อขอความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะสร้างพระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนาไทย ขั้นต่อมาอีกประมาณหนึ่งปีก็ได้ประชุมเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และฆราวาสผู้มีเกียรติซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดสุทัศน์กรุงเทพมหานคร เจ้าคณะใหญ่หนเหนือในสมัยนั้นเป็นประธานณวัดเจ็ดยอดเชียงใหม่ เพื่อปรับความเข้าใจกันและแก้ไขอักขระพยัญชนะเป็นบางแห่ง ที่ประชุมได้มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณเทพวิสุทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่สมัยนั้น เป็นผู้อำนวยการและมอบหมายให้ท่านพระครูพิพัฒนาภิบาลวัดเมืองมางพร้อมด้วยพระสังฆาธิการ อีกหลายท่านเป็นผู้ดำเนินงานในการค้นหาต้นฉบับ จัดรวบรวมและจัดการพิมพ์เป็นที่สุด คณะผู้ดำเนินงานหลังจากได้รับมอบหมายงานจากที่ประชุมแล้ว ต่างก็มีความเสียสละปากันไปเสาะค้นคว้าหาต้นฉบับตามวัดต่างๆทั่วตั้งเชียงใหม่ ลำพูนลำปางแป้น่านและเจียงแสนเจียงไฮ้กระทั่งถึงเจียงตุงสหภาพพม่า คันได้มาแล้วก็จัดการรวบรวมเลือกคัดและจานใส่สมุด มีการกวดแก้ตามความสามารถแล้วจัดการตีพิมพ์เป็นเล่มเบอร์เลอร์ เป็นเวลาหลายปีโดยความวิริยะอุตสาหะแสนยากแสนลำบาก แต่คณะผู้ดำเนินงานก็บ่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆต่างก็นึกเอากุศลเป็นกำไรเพื่อเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานเพียบเหมือนน้ำห้วยน้อยไหลลัดดอยภูผา ไหลไปตกสมุทรคงคายาวย่านกว้างก็บ่ห่อนจักไหลพัดปั่นกว้างขึ้นมา ปอดีคณะผู้ดำเนินงานได้รับความร่วมมือจากคณะอาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้สละเวลามาช่วยในการรวบรวมจำระแก้ไขและตีพิมพ์จึงก้อยเบาอกเบาใจ ลุถึงวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพุทธิวงศ์มุนีวัดเบญจมาบพิตรกรุงเทพ มหานครเจ้าคณะใหญ่หนเหนือองค์ปัจจุบัน ท่านได้มาผารภถึงการพิมพ์พระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนาไทย ท่านได้กรุณามาเป็นองค์ประธานได้จัดการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิตั้งฝ่ายพุทธจักรและอาณาจักรเป็นกรรมการดำเนินงานและอุปถัมภ์ ในการสร้างพระไตรปิฎกะนับว่าเป็นพระคุณอันสูงส่ง การสร้างพระไตรปิฎกะในครั้งนี้นับว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบรม พระบาทสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชศรัทธาได้ทรงพระกรุณาสละพระราชทรัพย์ ส่วนพระองค์เป็นกองทุนในการสร้างพระไตรปิฎกะเป็นจำนวน สองหมื่น บาท พร้อมกันนั้นก็มีผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลอีกเป็นจำนวนมาก ในนามของคณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรราษฎรชาวล้านนาไทยขอถวายพระพรแด่ พระบาทสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญอยู่เป็นมิ่งขวัญของเจ้าพวงชนชนชาวไทยตลอดกาลนาน ขอคณะผู้ดำเนินงานและผู้มีส่วนช่วยเหลือในงานสร้างพระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนาไทย ตลอดถึงผู้มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยช่วยเหลือในการตีพิมพ์ จงมีความสุขความเจริญในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอายุมั่นขวัญยืนคือได้อยู่กำจูนชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักของพวกเราตั้งหลายตลอดกาลนานเทินถาตุจีรังสตังธโม พมมาพมจโกภิกขุเขียนในนามคณะสงฆ์ล้านนาไทย กรรมอนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุการในการที่คณะกรรมการจำละและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกะฉบับล้านนา โดยเฉพาะพระครูพิพัฒนาภิบาลผู้เริ่มสละกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ตามสมควร ในการนี้เป็นอย่างดียิ่งไว้ในโอกาสนี้ พระไตรปิฎกะฉบับล้านนาชื่อว่าเป็นหลักฐาน พระพุทธศาสนา ในล้านนามาตั้งแต่โบราณกาล ซึ่งพระมหาเถรานุเถระในครั้งนั้นต่างได้เริ่มสาระจัดเขียนไว้เป็นแบบฉบับ อันดี มีข้อความตามพระไตรปิฎกะ ที่ สืบต่อจากมาจากประเทศลังกา กันคือเป็นหลักฐานพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ตั้งแต่คราวครั้งนั้นจนถึงปัจจุบันนี้อันควรแก่การศึกษาและถือเป็นหลักปฏิบัติได้เป็นอันดีเสมอมา ขออนุโมทนาและขอบพระคุณท่านผู้มีส่วนในการจำละ และจัดพิมพ์พระไตรปิฎกะฉบับล้านนาไว้ณโอกาสนี้ พระพุทธิวงศ์มุนีเจ้าคณะใหญ่หนเหนือสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบหก กรรมอนุโมทนาการที่คณะกรรมการ พิมพ์พระไตรปิฎกะฉบับล้านนาไทย ได้ฮือข้าพเจ้าเป็นกรรมการที่หานวดมาตั้งแต่ต้นบัดนี้ คณะกรรมการได้จัดจำละคัมภีร์เป็นที่เรียบร้อยและจักได้จัดพิมพ์ ฮือถาวาระต่อไปจึงขอยินดีโดยเป็นอย่างยิ่งและจักฮือความสนับสนุนต่อต่อไปเต้าที่ควรที่เกิดความจำเป็น พระธรรมโมลีเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน กรรมอนุโมทนาขออนุโมทนากับคณะสงฆ์และเจียงใหม่ ที่ได้รวบรวมพระไตรปิฎกะทั้งสามขึ้นเสร็จเพื่อรักษาวัตถุโบราณแห่งอันล้ำค่าไว้ เพื่อเป็นอนุสารณะแก่สเปจนาปหุจนะเด็กหญิงชายทั้งหลาย ที่จักมาไปหน้าตราบต่อเต้าห้าพันพระวาสานั้นเตอสาธุสาธุสาธุอนุโมตามิ พระราชนัดดาตนะมุนีรองเจ้าคณะภาคหกวัดพระบาทมิ่งเมืองจังหวัดแพร่ กรรมอนุโมทนาขออนุโมทนากับด้วยคณะสังฆะจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รวบรวม พระไตรปิฎกะได้สำเร็จสมเจตจำนงเป็นการรักษาพระพุทธวจนะอันเป็นสัมปติของเจ้าล้านนาไทย สืบไปและเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาคือสืบยาวสาวกว้างชั่วกาลนานแด่เตอ พระราชวิสุทธิโสพลวัดศรีคมคำพะเยา อนุโมทนากถาเนื่องด้วยหมู่คณะพระสังฆเจ้า พร้อมกับด้วยบุรสถาผู้ใจบุญทั้งหลายอันมีพระครูพิพัฒนาภิบาลวัดเมืองบางเชียงใหม่อาจารย์ผู้สอนการปฏิบัติกรรมฐานเป็นต้น ได้ร่วมการปริจาคกำลังสติปัญญาและจตุปัจจัยเป็นตื่นเสาะแสวงหาธรรมปิฎกะทั้งสาม อันเป็นเกาเงาคำสอนของพุทธศาสนาที่ยังค้างอยู่ตามวัดวาในเมืองต่างๆ นำมารวมกันบัวละมวลแล้ว ได้ช่วยกันเล่าต้องลืมกอยและแก้ไขที่ผิดที่ถูกตัดแม่นดีแล้ว แบ่งกันให้เป็นตัวหนังสือพื้นเมืองเหนือสมัยล้านนาไทยใส่กับหนังสือแล้วนำไปตีพิมพ์ลงในกับหนังสือเป็นลูกเป็นลูกลงในใบลานเป็นผูกเป็นผูก เพื่อให้ยังยั่งยืนเป็นทางปฏิบัติสืบอายุพุทธศาสนาต่อไป และได้ชื่อว่าช่วยกันอุ้มจูลักษณะเจือจาติประเพณีของตนไว้ บ่ฮือวอดวายสูญหายไปด้วยเพราะว่าคนเฮาสมัยปัจจุบันนี้ถึงคนคือหัดและนักบวชทั้งหลาย ปากันละเสียบ่ขึ้นใจเล่าเรียนธรรมเมืองหนังสือปืนเมืองและประเพณีของตนเต้าใดนัก แล้วมักปากันไปมัวเมาเล่าเรียนหนังสือลัทธิประเพณีของคนต่างชาติต่างเมืองกันเป็นส่วนใหญ่ส่วนหลายไป บ่เมินนานของเฮาจะสูญหายไปได้ถึง ซึ่งจักเป็นที่เสียใจเสียดายที่สุด เต้าที่ได้ช่วยกันฟื้นฟูสร้างขึ้นแถมครั้งนี้จึงเป็นที่อนุโมทนาสาธุการมากนักหาสังจักมาเพียบเทียมบ่ได้ และขอกุศลส่วนบุญที่ได้ร่วมกันกระทำหนนี้จงพิปักรักษายังภิกขุสามเณรและมูลศรัทธาทั้งหลาย ที่ได้ช่วยกันสร้างธรรมไตรปิฎกะในกาลนี้ให้ได้พ้นจากพยาธิโลกาพยาธิอุบาทกลางบนอนทลายทั้งหลาย แล้วฮืออยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวตรงอยู่ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าตลาบกาละปลายหน้าเที่ยงแต่ดีหลีเตอ พระราชพรหมาจารย์วัดสำเภาเจ้าคณะเมืองเชียงใหม่ กำอนุโมทนาคณะกรรมการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกะฉบับล้านนาขึ้น เพื่อเป็นแบบฉบับแก่คณะสงฆ์และพุทธบริษัทในล้านนาไตต่อไป ข้าพเจ้าขออนุโมทนาอายิ่งยินดีให้ความสนับสนุนเต็มที่ต่อต่อไป พระครูโสพลธีรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน กำอนุโมทนาคณะสังฆะจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมรู้ในการจำละพระไตรปิฎกะฉบับล้านนา และขณะนี้ทางคณะกรรมการได้จำละและจัดพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลของคณะกรรมการที่มีต้านพระครูพิพัฒนาภิบาล เป็นที่ยิ่งเพราะจักเป็นประโยชนะแก่พุทธบริษัทในอนาคตต่อไปพระญาณวีราคมเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัดดอนเจดีย์ กำอนุโมทนาข้าพระเจ้าขอแสดงความปีติยินดีกับคณะกรรมการ ผู้จัดทำหนังสือล้านนาไตไว้ตลอด กู้ฟ้าดินสลายพระอินทวิจาจารย์วัดกระตึกเจียงมั่นเจ้าคณะจังหวัดลำปาง กำอนุโมทนาของพระราชนัตตาจารย์เจ้าคณะจังหวัดนนท์ ขออนุโมทนาต่อคณะไตล้านนาทุกทุกท่าน ที่ได้ช่วยกันรวบรวมพระไตรปิฎกะล้านนาไตเป็นภาษาพื้นเมืองเหนือ ได้ศึกษาเล่าเรียนสืบต่อกันไปไปหน้าฮือเป็นสม สมบัติอันล้ำค่าของเมืองเหนือต่อไป พระราชนัตราจารย์วัดพญาภูจังหวัดนนท์ คำอนุโมทนาของพระวิบูลสิทธิคุณเมธิโกเจ้าคณะจังหวัดตากต่อคณะสงฆ์ไตล้านนา ที่ได้ช่วยการรวบรวมสร้างพระไตรปิฎกะทั้งสามเป็นภาษาล้านนาไต คือภาษาพื้นเมืองเหนือเพื่อให้เป็นหิตานุหิตะประโยชน์แก่ลูกหลานเหลนต่อไปไปหน้า จักได้เล่าเรียนเขียนอ่านและเป็นสมบัติของเจ้าล้านนาคือเมืองเหนือต่อไปไปหน้า อันยืดยาวนานตลาบต่อเต้าห้าพันพระภาษาแต่ดีหลีพระวิ บุญ วิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดตาก กำอนุโมทนาของประสิทธิโลจนะคุณเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยวัดวากาลัม ที่ต้านคณะสงฆ์ล้านนาไตได้รวบรวมพระไตรปิฎกะไว้ฮืออนุชนลูกหลาน ได้ศึกษาฮ่ำเฮียนเพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรม ไว้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปตลอดกาลนานแด่เตอ พระประสิทธิโรจนะคุณเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย กำอนุโมทนาภาคเหนือเราในอาตีตกาละพ่อขุนเมงลายมหาราช ได้รวบรวมกำลังโจรสามารถจัดตั้งเป็นราชาอาณาจักรล้านนาไทยทรงเป็นพระมหากรุณา กาษัตริย์ที่ตั้งพระราชวงศ์เมงลายขึ้นปกครองมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมเป็นของตน ตั้งมีภาษาของตนเองดังภาษาสูตรภาษาเขียนนับว่าเจ้าภาคเหนือมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่ง แต่เมื่อเสี่ยงราชสมัยของพระองค์ต้านแล้ว ราชาอาณาจักรล้านนาไทยก็หยุดความเจริญและเสื่อมสูญอิสรภาพไปในที่สุดในปัจจุบันอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ของพระมหากษัตริย์ไทย และคนชาวล้านนาในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่มักมียศนิยมหรือตื่นตัว ไปในต่างด้านวัตถุเป็นอันมากภาษาเมืองเหนือตัวเมืองเหนือแทบจะหาคนรู้และเข้าใจบ่มี เมื่อทราบว่าต้านพระครูพิพัฒนาภิบาลอาจารย์ทองเจ้าอาวาสวัดเมืองมางและเจ้าคณะอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ต้านได้ฟื้นฟูตัวเมืองจนสามารถพิมพ์เป็นพระไตรปิฎกะ เป็นอักษรล้านนาไตเป็นฉบับแรกจึงนับได้ว่ามีความวิริยะอุตสาหะอย่างดียวด และบุญที่การที่จำละรักษาขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมชาวล้านนาไทยจึงขออนุโมทนาสาธุการและถวายความนับถือมาด้วยความเต็มใจยิ่ง พระวิสุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ข้าพเจ้าพระปัญญาปัญญาสาโลอันเป็นศิษยานุศิษย์ของ Wat Ram Poeng (Tapotaram) มีท่านเจ้าคุณพรหมยานเถรเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ซึ่งข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากพระคุณท่านได้อนุญาตให้ข้าพเจ้าได้เทศนาธรรม คือพระไตรปิฎกะเป็นภาษาล้านนาไทยข้าพเจ้าขอกราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโดลบันดาลให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสมดังความปรารถนาทุกประการ ดังข้าพเจ้าจะได้เริ่มเทศนาพระสุตตันตปิฎกะพรหมจาลสูตรกันที่หนึ่งตีฆานิกายดังต่อไปนี้